ถือว่ามีความคืบหน้าหลายแหละเนาะการก่อสร้าง นี่ทุกคน สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชอยู่ที่บึงธาตุหลวง มื้อนี้บ่าวแมนไชสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง อากาศเย็นๆแบบนี้อยู่ที่ บึงธาตุหลวง แล้วก็สิพาไปเบิ่ง บิ๊กซีเนาะสาขาใหญ่ที่ว่าตั้งอยู่ไอเต็ก ว่าเขาเจ้า เฮ็ดฮอดไสแหละเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ บึงธาตุเรือบึงธาตุหลวงทุกคน เนาะก็สิมีการค้าขายตามแคมทาง ทางขวามือก็สิเป็น ตลาดบึงธาตุหลวงเนาะเป็นตลาด ตอนนี้ก็บรรยากาศดีเลยทุกคน <laughs> ตะเว็นใกล้จะตกเนาะเวลาประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงยัง แบบนี้ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่ง บ่อนที่ บึงใหญ่เนาะ บ่อนที่มีหลายๆคนมักมาออกกำลังกายกัน นี่ก็สิเป็นสภาพบรรยากาศการจราจรเนาะอยู่ที่ บึงธาตุหลวงเวลาห้าโมงครึ่งแบบนี้ รถก็ค่อนข้างว่า หลายเติบเนาะเป็นเวลาที่ว่าหลายๆคน กลับจาก เวียกจากงานเนาะ ที่จะกลับเพื่อน กลับซ่าน อากาศหนาวๆทุกคน <laughs> อากาศก็ประมาณ สิบเก้าหรือว่าประมาณยี่สิบองศานี่แหละเนาะตอนนี้ เส้นทางอยู่ในบึงธาตุหลวงเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็น แบบวางผังเมืองไว้เนาะ สำหรับ นักธุรกิจที่อยากมา บุกเบิก สร้างตึกลงทุนต่างๆเนาะ นี่เขาเจ้าก็ เอาต้นไม้มาปลูก คนก็บ่หลายปานใดเนาะ อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ เนาะทุกคนบรรยากาศในช่วงแลงก็สิประมาณนี้ ทางกลางจุดใจกลางของบึงธาตุหลวงก็สิเป็นบึงใหญ่เนาะที่ว่าเพิ่นปาเป็นหนองแบบ เป็นวงกลมวงมนเนาะหนอง ในพื้นที่สามร้อยห้าสิบเฮกตาร์เนาะ ในการสัมปทาน ระยะเวลาเก้าสิบเก้าปี ตอนนี้ก็ถือว่า ระยะสัมปทานก็ก้าวเข้ามาปีที่สิบแล้วเนาะทุกคน สำหรับการสัมปทาน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนี่เนาะ ก็ยังมีเวลาเก็บเกี่ยวกำไรอยู่หลายปีเนาะ สำหรับนักลงทุน เดี๋ยวสิพาทุกคนออกไปซอยนี้เนาะ พาทุกคนออกไปซอยนี้แล้วก็สิออกไป ทางเส้นทางออกไปสู่ ถนนกำแพงเมืองออกไปเบิ่ง บิ๊กซีเนาะ บิ๊กซี สาขาใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์เนาะที่ว่ากำลังสร้างในตอนนี้ สำหรับเส้นทางอยู่ใน เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนี่ก็เป็นเส้นทางที่ว่า สร้างแบบ น่าจะเป็น เกรดดีเลยเนาะสำหรับการ ใส่วัสดุในการก่อสร้างอยู่ใน ในเขตนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีการ เคลื่อนไหวของ นักลงทุนที่ว่าจะเข้ามา จับจองพื้นที่ก่อสร้างเนาะก็ถือว่ายังว่างหลาย และทางหน้าที่เราเห็นนี่ก็สิเป็น คอนโดเนาะ เป็นคอนโดที่ว่ากำลัง เปิดขายเนาะ แต่ก็ถือว่ายัง ว่างหลายเติบ ด้วยสภาพหลายๆอย่างแหละทุกคนด้วยสภาพเศรษฐกิจและก็ ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะซึ่งว่าอยู่ในเวียงจันทน์ก็เป็นเมืองที่ว่าบ่ทันแออัดเนาะ ยังมีพื้นที่ว่างหลายดินจัดสรรก็หลายเนาะ สำหรับผู้ที่จะมาซื้อคอนโดก็ <laughs> คิดยากเติบ เพราะว่ามันก็ยังมีดินจัดสรรเนาะให้เลือกซื้ออยู่แบบสบาย แต่ว่าซื้อเป็นคอนโดก็ ถือว่าพื้นที่ก็อยากแพงแน่เนาะและก็พื้นที่มีจำกัด แต่ว่าก็สิเหมาะสมกับ ชาวต่างชาติเนาะที่ว่า เศรษฐีที่ว่ามีเงินหลายเนาะ ซื้อแบบ สามารถ ซื้อเป็น สิทธิ์ของตัวเองได้เนาะคือคอนโดก็ แต่ว่าการซื้อที่ดินอยู่ในลาวก็บ่สามารถ ออกเป็นชื่อชาวต่างชาติได้เนาะ จุดนี้ก็สิเฮ็ดให้ชาวต่างชาติก็สิซื้อคอนโดเนาะสำหรับผู้ใดที่มีเงื่อนไข นี่ก็สิเป็นห้องการบ่อนติดต่อ ต้อนรับเนาะ บ่อนที่ว่าเป็นห้องการที่ว่าสำหรับ ลูกค้าเนาะที่ว่าอยากมาซื้อคอนโดหรือว่ามาลงทุนในเขตเศรษฐกิจแห่งนี้ก็เข้าไปพัวพันอยู่ที่ห้องการที่เป็นป้ายไฟใหญ่ๆนี่ได้เนาะ อ้าวไฟแดงทางหน้าของเราก็สิเป็น สี่แยกไฟแดงโพนทันทุกคนซึ่งว่าตัดกับถนน กำแพงเมืองเนาะถ้าไปซื่อก็สิลงไปสู่ถนนโพนทัน ถ้าเลี้ยวขวาก็สิออกไปสู่เส้นทางไฮเทคมุ่งเข้าไปสู่ในเมืองเข้าไปสู่ธาตุหลวงเนาะ ผ่านไฮเทคถ้าเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิออกไปสู่ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะ ด่านมิตรภาพเนาะ นี่ก็เป็นการจราจร ช่วง แลงๆทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วเนาะทุกคน อ่าตอนนี้เราก็มาฮอดที่ด้านหน้าของไฮเทคแหละ เราก็สิเห็นป้ายใหญ่ๆเนาะเป็นป้าย ของ ห้างบิ๊กซีเนาะเป็นบิ๊กซีสาขาใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์เนาะที่ว่ากำลังก่อสร้างอยู่ในตอนนี้ ถือว่าเพิ่นขึ้นป้ายใหญ่แล้วเนาะ ถือว่ามีความคืบหน้าหลายแล้วเนาะการก่อสร้าง นี่ทุกคน อีก สองสาม เดือนก็น่าจะ ได้เปิดเนาะ หรือว่าอาจจะไวกว่านั้นเนาะถือว่าการก่อสร้างถือว่า ค่อนข้างว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ Big C New Store เนาะ Big C New Store ก็สิประมาณ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ของลาวเนาะ <laughs> ระดับซูเปอร์เซ็นเตอร์ของลาวเนาะ ขวามือของเราก็สิเป็นตึกไอเต็กเนาะ แล้วก็สิมีร้านกาแฟสตาร์บัคเนาะที่ว่ากำลังมาเปิดทุกคน เป็นสาขาห้าเนาะ กาแฟสตาร์บัคสาขาห้าอยู่ที่ไอเต็กเนาะ สำหรับสตาร์บัคก็กำลังเปิดได้ห้าสาขาเนาะอยู่ที่ประเทศลาว สาขาหนึ่งก็อยู่ที่พาร์คสัน สาขาสองก็อยู่ที่วิวมอลเนาะ สาขาสามก็อยู่ที่แคมป์ของ สาขาสี่อยู่ที่โพนสีนวล สาขาห้าอยู่ที่ไอเต็กเนาะ สำหรับสำหรับสตาร์บัคเนาะ อ่าเนาะ เราสิเห็นว่าการตกแต่งภายในเพิ่นก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายเติบแล้วเนาะ การตกแต่งเพดานก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายเติบ เกือบแล้วเนาะ การตกแต่งเพนาเพดาน อีกประมาณสองเดือนเนาะน่าจะแล้วเนาะ ตามเบิ่งนี่เนาะทางด้านหน้าของบิ๊กซีก็สิเป็นตลาดหลักทรัพย์ลาวเนาะอ่าทุกคนและสำหรับในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับการพาเลาะพาชมมื้อนี้ และในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะของปีนี้ที่เราจะถ่ายในเวียงจันทน์ให้เราเบิ่งเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งเนาะในปีนี้ <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นเราก็สิได้ไปทัวร์ทางฝั่งไทยเนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามก็อย่าลืมเด้อ มื้ออื่นเจอกันอยู่ที่ขอนแก่นทุกคน ขอนแก่นแล้วก็สิเข้าไปกรุงเทพเนาะ อ่า และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคน สำหรับผู้ใดมักในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตอนนี้บ๊ายบาย